สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นกับเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ คือในบรรดาอำนาจหลักๆ 3 ฝ่ายที่เราคุ้นเคยกันดี นิติบัญญัติ บริหาร ตุลาการเนี่ย ถ้าเรามองกันที่ธรรมชาติของอำนาจแต่ละฝ่ายเลยนะคะ ฝ่ายไหนกันแน่ที่ดูแล้วมีโอกาสจะไปเริ่มละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้น้อยที่สุด
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ
ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกัน อาจจะต้องทบทวนหลักการใหญ่ ๆ กันนิดนึงก่อนไหมคะ เรื่องการแบ่งแยกอำนาจที่เขาออกแบบมาเพื่อถ่วงดุลกันไม่ให้ใครมีอำนาจมากเกินไปอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่เลยครับ การเข้าใจหลักการพื้นฐานนี้สำคัญมาก เพราะคำถามที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย มันชวนให้เรามองลึกลงไปในโครงสร้างเลย ว่ากลไกที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันช่วยปกป้องสิทธิเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันมีจุดไหนที่อาจจะเปิดช่องให้เกิดปัญหาได้ การดูที่ธรรมชาติของอำนาจแต่ละแบบนี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลย ที่จะตอบคำถามเชิงโครงสร้างแบบนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะกันเลย เอาฝ่ายแรกก่อน ฝ่ายนิติบัญญัติ ที่หน้าที่หลักๆ ก็คือออกกฎหมายใช่ไหมคะ ซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาก็บอกว่าลักษณะมันคือ นามธรรม แล้วก็ใช้บังคับเป็นการทั่วไป
ครับ ถูกต้องครับ
คือไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ แต่เป็นกติกาใหญ่ๆ กว้างๆ
ใช่ครับ ไอ้ลักษณะทั่วไปเนี่ยแหละที่เป็นจุดเด่น แต่ต้องไม่ลืมว่าถึงจะทั่วไป กฎหมายก็ยังสามารถจำกัดสิทธิเสรีภาพเราได้อยู่ดีนะครับ
อืม จริงค่ะ
นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมรัฐธรรมนูญถึงต้องเข้ามาวางกรอบเอาไว้อีกชั้น อย่างในรัฐธรรมนูญปี 60 ก็มีมาตรา 26 ที่บอกไว้ค่อนข้างชัดนะ ว่าการจะจำกัดสิทธิเนี่ยต้องอาศัยอำนาจตามกฎหมายนะ ต้องทำเท่าที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็ต้องเป็นไปตามหลักสำคัญมากคือหลักความได้สัดส่วน
หลักความได้สัดส่วน อันนี้คืออะไรนะคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ หลักๆก็คือต้องดูว่ามาตรการในกฎหมายนั้นน่ะมันเหมาะสมไหมจำเป็นจริงหรือเปล่า มีวิธีอื่นที่กระทบน้อยกว่าไหม แล้วสุดท้ายคือชั่งน้ำหนักดูแล้ว ประโยชน์ส่วนรวมที่จะได้ มันคุ้มกับสิทธิที่ประชาชนต้องเสียไปไหม แล้วที่สำคัญคือต้องไม่ไปกระทบแก่น หรือสาระสำคัญของสิทธินั้นๆ ด้วยครับ
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ แสดงว่าถึงฝ่ายนิติบัญญัติจะออกกฎหมายมาจำกัดสิทธิ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ตามใจชอบ ต้องมีเหตุผลมารองรับตามกรอบรัฐธรรมนูญเป๊ะๆเลย พอจะมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ บ้างไหมคะ
มีครับ มีกรณีที่เคยเป็นประเด็นกัน อย่างเรื่องพรบภาษีสรรพสามิตที่เกี่ยวกับการผลิตสุรานะครับ ที่มีการโต้แย้งว่า เอ๊ะ มันจำกัดเสรีภาพในการประกอบอาชีพเกินไปหรือเปล่า ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องเข้ามาดูครับ ว่าข้อจำกัดนั้นมันสมเหตุสมผลไหม มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เช่น ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หรือประโยชน์สาธารณะอื่น ๆ แล้วมันได้สัดส่วนหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
หรืออย่างกฎหมายเกี่ยวกับทางหลวง ที่อาจจะไปกระทบสิทธิในทรัพย์สินของประชาชนได้ เวลาจะออกกฎหมายแบบนี้ ก็ต้องชี้แจงเหตุผลให้ได้ตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เหมือนกันครับ นี่คือกลไกควบคุมอำนาจนิติบัญญัติไม่ให้กระทบสิทธิเกินกว่าที่จำเป็น
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงจะออกกฎหมายมาใช้ทั่วไป แต่ก็มีรัฐธรรมนูญคอยคุมอีกทีหนึ่ง แต่เหมือนเมื่อกี้มีพูดถึงอะไรพิเศษพิเศษอย่างพระราชกำหนดหรือพรกด้วยใช่ไหมคะ อันนี้มันต่างจากพรบปกติยังไงเอ่ย
อ๋อพรกนี่น่าสนใจมากครับ เพราะมันเป็นกฎหมายที่ออกโดย ใครทราบไหมครับ ฝ่ายบริหารครับ
อ้าวเหรอคะ ฝ่ายบริหารออกกฎหมายเองได้ด้วยเหรอ
ในกรณีจำเป็นเร่งด่วน ตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับ แต่ประเด็นคือพรกเนี่ยออกมาแล้วมีผลบังคับใช้เหมือนพรบเลย คือจำกัดสิทธิได้เหมือนกันเป๊ะ
แล้วความต่างอยู่ตรงไหนคะ
ๆ จุดต่างสำคัญคือ กระบวนการตรวจสอบโดยรัฐสภาในตอนแรก มันเรียกว่าน้อยกว่าพรบมาก เพราะพรกนี้ฝ่ายบริหารออกปุ๊บ ใช้ได้เลย แล้วค่อยเอาไปให้สภาอนุมัติที่หลัง
อ๋อ ใช้ก่อนตรวจสอบทีหลัง
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าถ้าสุดท้ายสภาไม่อนุมัติพรกนั้นจะตกไป แต่ว่าการกระทำหรือผลต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในช่วงที่พรกบังคับใช้อยู่เนี่ย มันไม่ได้หายไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นความเชื่อมโยง หรือบางทีก็เป็นการเหลื่อมซ้อนกันของอำนาจบริหารกับนิติบัญญัติ ที่อาจจะส่งผลต่อการคุ้มครองสิทธิได้เหมือนกัน
โห น่าสนใจมากค่ะ ที่ฝ่ายบริหารก็มีบทบาทในการออกกฎเกณฑ์ที่กระทบสิทธิได้ในสถานการณ์พิเศษ งั้นเรามาดูอำนาจหลักๆ ของฝ่ายบริหารโดยตรงกันต่อเลยดีกว่าค่ะ นอกจากบังคับใช้กฎหมายแล้ว เขาก็มีอำนาจออกสิ่งที่เรียกว่าคำสั่งทางปกครองด้วยใช่ไหมคะ อันนี้แหละที่ดูจะต่างจากกฎหมายชัดๆเลย
ชัดเจนมากครับ เพราะคำสั่งทางปกครองเนี่ยลักษณะมันจะรูปธรรม และเป็นรายกรณี คือมันเจาะจงเลยว่าจะใช้กับใคร กลุ่มไหน หรือสถานการณ์อะไรเป็นพิเศษ ไม่ใช่กฎเกณฑ์ทั่วไปแบบกฎหมาย
อืม
ผลกระทบของมันจึงโดยตรงและทันทีทันใดมากกว่ากฎหมายเยอะครับ
พอเป็นการกระทำที่มันเจาะจง แล้วก็ส่งผลตรงๆแบบนี้ โอกาสที่มันจะไปกระทบสิทธิของใครสักคนก็ดูจะมีสูงกว่าการออกกฎหมายที่เป็นกลางๆหรือเปล่าคะ แล้วมีกลไกอะไรมาคุมตรงนี้บ้างไหมเอ่ย
ถูกต้องเลยครับ เพราะมันกระทบโดยตรงนี่แหละ การใช้อำนาจของฝ่ายบริหารจึงต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ และแน่นอนว่ามีกลไกตรวจสอบอยู่ครับ หลักๆ เลยก็คือการตรวจสอบโดยศาลโดยเฉพาะศาลปกครอง
ศาลเข้ามาดู
ครับ ศาลจะเข้ามาพิจารณาว่าคำสั่งหรือการกระทำต่างๆ ของฝ่ายบริหารเนี่ย มันชอบด้วยกฎหมายไหม ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่า แล้วก็ต้องใช้หลักเดียวกันกับที่คุยไปตอนนิติบัญญัติด้วย คือต้องเป็นไปตามหลักความพอสมควรแก่เหตุ หรือความได้สัดส่วนนั่นแหละครับ
มีตัวอย่างที่ศาลเคยเข้ามาตรวจสอบการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารแบบนี้บ้างไหมคะ
มีคดีที่น่าสนใจนะครับ อย่างคดีที่เกี่ยวกับชาวประมง ที่เขาฟ้องขอให้เพิกถอนประกาศของกระทรวงเกษตรเอ็ดที่ไปจำกัดการใช้เครื่องมือประมงบางชนิด ในบางพื้นที่บางช่วงเวลานะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แน่นอนว่าประกาศนี้มันกระทบเสรีภาพในการประกอบอาชีพของชาวประมงโดยตรงเลย แต่ศาลปกครองสูงสุดท่านก็วินิจฉัย ซึ่งยืนตามศาลชั้นต้นนะครับ ว่าถึงแม้จะกระทบสิทธิก็จริง แต่มาตรการเนี้ยมันจำเป็นเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและก็ยังไม่เห็นว่าจะมีมาตรการอื่นที่มันกระทบสิทธิน้อยกว่านี้ แต่ยังให้ผลในการอนุรักษ์ได้ดีเท่ากัน นี่คือตัวอย่างการใช้หลักความได้สัดส่วนในขั้นความจำเป็น มาตรวจสอบการกระทำของฝ่ายบริหารครับ
แสดงว่าถึงแม้ฝ่ายบริหารจะสามารถออกคำสั่งหรือลงมือทำอะไรที่กระทบคนโดยตรงได้เลย แต่สุดท้ายก็ยังอยู่ภายใต้การตรวจสอบของศาลอีกชั้นหนึ่งเสมอ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎลำดับรองอย่างพวกประกาศระเบียบต่างๆ หรือการออกคำสั่งทางปกครองรายชิ้น การกระทำของฝ่ายบริหารทั้งหมด ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายแม่และรัฐธรรมนูญเสมอ แล้วก็มีศาลคอยตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายเหล่านี้อยู่ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้พอเห็นภาพของฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงฝ่ายสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือฝ่ายตุลาการหรือศาล บทบาทหลักๆของศาลคืออะไรคะ
ครับ บทบาทหลักของศาลหรือฝ่ายตุลาการ ก็คือการตีความกฎหมาย วินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทต่างๆ ที่คนเขาทะเลาะกันมา แล้วก็ที่สำคัญมากในประเด็นที่เราคุยกันวันนี้เลยนะครับ ก็คือการทำหน้าที่ตรวจสอบ ความชอบด้วยกฎหมาย และความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของการกระทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายนิติบัญญัติ หรือฝ่ายบริหารก็ตาม
อ่า ฟังดูแล้วเหมือนบทบาทของศาลจะต่างจากสองฝ่ายแรกพอสมควรเลยนะคะ
ต่างกันที่ธรรมชาติหรือวิธีทำงานเลยครับ อำนาจของฝ่ายตุลาการเลยมีลักษณะเป็นเชิงรับหรือ reactive อย่างชัดเจนเลย
เชิงรับ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าศาลจะใช้อำนาจได้ก็ต่อเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วเท่านั้นครับ คือต้องมีคดี มีข้อพิพาท หรือมีคำร้อง ถูกนำเสนอขึ้นสู่การพิจารณาของศาลก่อน ศาลไม่ได้เป็นฝ่ายริเริ่มออกกฎเกณฑ์ นโยบายหรือคำสั่งอะไร ที่จะไปกระทบสิทธิของประชาชนในวงกว้างได้เองโดยตรง เหมือนอย่างที่ฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมาย หรือฝ่ายบริหารออกคำสั่งทางปกครอง
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก ถ้าศาลเป็นฝ่ายรับเรื่องไม่ใช่ฝ่ายเริ่มเรื่องแบบนั้น งั้นบทบาทหลักๆ ของศาลก็คือการเข้ามาตรวจสอบ หรือแก้ไขสิ่งที่ฝ่ายอื่นเขาทำไปแล้ว เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือบทบาทในทางอุดมคติเลย แล้วก็มีตัวอย่างที่ศาลทำหน้าที่คุ้มครองสิทธิได้น่าสนใจอยู่หลายกรณีนะครับ อย่างเช่นมีคดีหนึ่งที่ศาลปกครองเคยมีคำวินิจฉัย เกี่ยวกับเรื่องที่การรถไฟเขาอนุญาตให้ติดสติ๊กเกอร์โฆษณาเต็มกระจกหน้าต่างรถไฟไปหมดเลย จนผู้โดยสารมองไม่เห็นวิวข้างนอก
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
ศาลท่านมองว่าการกระทำแบบนั้นมันเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้โดยสารนะทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่สิ่งของที่ถูกขนส่งไป ไม่ใช่ผู้ใช้บริการที่มีสิทธิจะมองเห็นทิวทัศน์ หรือได้รับความสะดวกสบายตามสมควร
โห ลึกซึ้งนะคะ
หรืออย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยตีความเพื่อขยายขอบเขตการคุ้มครองสิทธิเรื่องความเสมอภาค ให้ครอบคลุมไปถึงสิทธิของผู้หญิงในการเลือกใช้นามสกุลหลังสมรสด้วยนะครับ แม้ตอนนั้นอาจจะยังไม่มีกฎหมายเขียนไว้ตรงๆชัดเจน แต่ศาลก็ตีความจากหลักการใหญ่ในรัฐธรรมนูญ เพื่อคุ้มครองสิทธิให้ประชาชน
ฟังดูเหมือนศาลเป็นที่พึ่งสำคัญในการปกป้องสิทธิเลยนะคะ แต่ศาลเองก็คงมีข้อจำกัดเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำพิพากษาเนี่ยมันไม่ได้มีผลเป็นกฎหมายที่ใช้กับทุกคนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ นั่นคือข้อจำกัดสำคัญอย่างหนึ่ง โดยหลักการแล้วคำพิพากษาของศาลจะผูกพันเฉพาะคู่ความในคดีนั้นๆ เป็นหลักนะครับ แม้ว่าแนวคำวินิจฉัย หรือบรรทัดฐานที่ศาลสร้างไว้ อาจจะมีผลในทางปฏิบัติ ให้คดีอื่น ๆ หรือหน่วยงานรัฐอื่น ๆ ต้องเอาไปพิจารณาตาม แต่ก็ไม่เหมือนกฎหมายที่ประกาศในราชกิจจา แล้วมีผลใช้บังคับกับทุกคนทันที
อืม
และศาลก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงไปสั่งให้ฝ่ายบริหาร หรือฝ่ายนิติบัญญัติต้องไปทำนั่นทำนี้ได้โดยตรงนะครับทำได้แค่ชี้ว่าสิ่งที่ทำไปแล้ว หรือกฎหมายที่ออกมานั้น มันชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือชอบหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เท่านั้นเอง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพรวมของทั้ง 3 อำนาจแล้ว ทั้งลักษณะเฉพาะตัว ข้อจำกัด แล้วก็การตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกัน ทีนี้ถ้าเราจะลองย้อนกลับไปตอบคำถามตั้งต้นของเราที่ว่า ฝ่ายไหนมีโอกาสที่จะริเริ่มการละเมิดสิทธิน้อยที่สุด โดยดูจากธรรมชาติของอำนาจที่แต่ละฝ่ายมี มันจะสรุปได้ว่ายังไงคะ
ครับ ถ้าเราเปรียบเทียบ DNA หรือธรรมชาติการทำงานพื้นฐานของทั้ง 3 อำนาจเลยนะ จะเห็นความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ครับ คือฝ่ายนิติบัญญัติเป็นผู้สร้างกฎเกณฑ์กว้างๆใช่ไหมครับ ส่วนฝ่ายบริหารเป็นผู้ลงมือปฏิบัตินำกฎเกณฑ์นั้นไปใช้ และออกคำสั่งในรายละเอียด ทั้งสองฝ่ายนี้มีลักษณะการทำงานที่เป็นเชิงรุกหรือ proactive คือเป็นฝ่ายเริ่มต้นการกระทำที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสิทธิของประชาชนได้โดยตรง
ในขณะที่ฝ่ายตุลาการ
ในขณะที่ฝ่ายตุลาการมีลักษณะเป็นเชิงรับหรือ reactive อย่างที่เราคุยกัน คือต้องรอให้มีกรณีพิพาทหรือมีเรื่องเข้ามาสู่ศาลก่อน ถึงจะเริ่มใช้อำนาจพิจารณาได้ ทำหน้าที่ตรวจสอบ ตีความตามกรอบกฎหมายที่มีอยู่แล้วเป็นหลัก
อืม
ดังนั้นถ้าเรามองจากธรรมชาติหรือวิธีการทำงานพื้นฐานแบบนี้ล้วนๆเลยนะครับ ฝ่ายตุลาการจึงดูเหมือนว่าจะมีศักยภาพโดยตรงในการริเริ่มที่จะสร้างการละเมิดสิทธิเสรีภาพในวงกว้าง น้อยกว่าอีกสองฝ่ายอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ เพราะบทบาทหลักของเขาคือการตรวจสอบและแก้ไข ไม่ใช่การสร้างหรือลงมือกระทำเองตั้งแต่ต้น
ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเราวัดกันที่ใครเป็นคนเริ่ม action ก่อน ฝ่ายที่รอรับเรื่องเข้ามาก็ย่อมมีโอกาสที่จะเริ่มก่อเรื่องเองได้น้อยกว่าฝ่ายที่ลงมือสร้างกฎหรือลงมือกระทำโดยตรง แต่ก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า ถึงแม้ศาลจะไม่ใช่คนเริ่ม แต่ว่าผลของการตีความกฎหมาย หรือการวินิจฉัยของศาลเองเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อสิทธิได้เหมือนกันนี่คะ
โอ้ เป็นข้อสังเกตที่สำคัญและถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับ แม้ว่าโดยโครงสร้างแล้วศาลอาจจะไม่ใช่ผู้ริเริ่มการกระทำโดยตรง แต่ผลลัพธ์สุดท้ายจากคำวินิจฉัย หรือการตีความกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญของศาลนั้น ส่งผลกระทบต่อสิทธิของประชาชนได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ครับ
เช่นยังไงคะ
เช่น ถ้าหากศาลตีความกฎหมายหรือตีความรัฐธรรมนูญไปในทางที่จำกัดสิทธิให้แคบลง หรือปฏิเสธที่จะให้ความคุ้มครองในเรื่องที่จริง ๆ แล้วควรจะได้รับการคุ้มครองตามหลักการ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ประชาชนได้รับ ก็อาจจะไม่ต่างจากการถูกละเมิดสิทธิ โดยอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ หรือฝ่ายบริหารเลยก็ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงแม้จะไม่ได้เริ่มเอง แต่ถ้าการตัดสินหรือตีความมันออกมาในทางลบ ก็กระทบสิทธิได้หนักเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าสรุปตามคำถามตั้งต้นที่มองแค่ธรรมชาติ หรือโครงสร้างการทำงานเป็นหลัก เราก็อาจจะพอพูดได้ว่า ฝ่ายตุลาการดูจะมีโอกาสริเริ่มละเมิดสิทธิน้อยกว่าฝ่ายอื่น ๆ เพราะบทบาทหลักคือการตรวจสอบ ไม่ใช่การสร้างหรือการบังคับใช้กฎเกณฑ์โดยตรงตั้งแต่แรก พอจะเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ได้ไหมคะ ในมุมมองของโครงสร้าง
ถ้ามองในเชิงโครงสร้างอำนาจตามทฤษฎีก็เป็นเช่นนั้นจริง ๆ ครับ การออกแบบให้มีฝ่ายตุลาการคอยทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพอย่างหนึ่ง แต่มันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่เหมือนกันครับ
แต่อะไรคะ
แต่คือประสิทธิผลในการทำหน้าที่ตรวจสอบและคุ้มครองสิทธิของฝ่ายตุลาการในโลกความเป็นจริงนั้นนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่โครงสร้างสวยๆ ตามทฤษฎีเพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญอื่น ๆ อีกเยอะมากครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ความเป็นอิสระอย่างแท้จริงของผู้พิพากษาแต่ละคน ความกล้าหาญที่จะตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐฝ่ายอื่น ๆ โดยไม่หวั่นเกรง และที่สำคัญที่สุดเลย คือความรู้ความสามารถ และความถูกต้องแม่นยำในการตีความกฎหมายและรัฐธรรมนูญ ให้เป็นไปตามหลักวิชาและเจตนารมณ์ที่แท้จริง
หมายความว่าต่อให้โครงสร้างมันดูดีแค่ไหน แต่ถ้าปัจจัยพวกนี้มันบกพร่องไป การคุ้มครองสิทธิที่ควรจะเป็นมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นจริง
ถูกต้องครับ ถ้าศาลขาดความเป็นอิสระ ถูกแทรกแซงได้ หรือผู้พิพากษาไม่กล้าหาญพอที่จะยืนหยัดในหลักการ หรือเกิดตีความกฎหมายผิดพลาดไป แม้โครงสร้างจะออกแบบมาให้ศาลมีศักยภาพโดยตรงในการริเริ่มละเมิดสิทธิน้อยกว่าฝ่ายอื่น แต่ศาลก็อาจจะไม่สามารถทำหน้าที่พิทักษ์สิทธิได้อย่างที่ควรจะเป็น หรือในทางกลับกัน การตีความที่ผิดพลาดนั้นเอง ก็อาจจะนำไปสู่การจำกัดสิทธิ หรือไม่คุ้มครองสิทธิที่ควรจะได้รับความคุ้มครองเสียเองได้เหมือนกันครับ
สรุปการเจาะลึกของเราในวันนี้ การเปรียบเทียบธรรมชาติของอำนาจทั้ง 3 ฝ่ายก็ชี้ให้เห็นความแตกต่างที่น่าสนใจนะคะ ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารเนี่ยมีลักษณะเป็นเชิงรุก ในการสร้างและบังคับใช้กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่อาจจะกระทบสิทธิได้โดยตรง ในขณะที่ฝ่ายตุลาการมีลักษณะเป็นเชิงรับทำหน้าที่ตรวจสอบเป็นหลักทำให้ถ้ามองจากธรรมชาติการทำงานพื้นฐานแล้ว ก็อาจจะมีศักยภาพโดยตรงในการริเริ่มการละเมิดสิทธิน้อยกว่าจริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่ผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้คิดต่ออีกนิดนะครับ คือถึงแม้โดยโครงสร้างแล้ว ฝ่ายตุลาการอาจจะมีศักยภาพโดยตรงในการริเริ่มละเมิดสิทธิน้อยกว่าก็จริง แต่ในฐานะที่เป็นกลไกสำคัญในการตรวจสอบ และอาจจะเรียกได้ว่า เป็นผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญ หรือหลักการสำคัญสำคัญในทางปฏิบัตินั้น บทบาทในการตีความกฎหมายของศาลกลับมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ต่อชะตากรรมของสิทธิเสรีภาพของพวกเราทุกคนเลยนะครับ
อืม ค่ะ
คำถามที่มันยังคงอยู่ และท้าทายสังคมของเราต่อไปก็คือ เราจะสร้างหลักประกันที่แท้จริงได้อย่างไร ว่าอำนาจตุลาการที่เราฝากความหวังไว้เนี่ย จะถูกใช้อย่างเป็นกลาง ถูกต้องตามหลักการ และมีประสิทธิภาพเพียงพอ ที่จะเป็นที่พึ่งสุดท้าย ในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้อย่างแท้จริงในทุกสถานการณ์ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนอาจจะต้องช่วยกันขบคิดกันต่อไปครับ